แสดงสั้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็
อง
ข้าพระพุทธเจ้า นาวาเอกวิรัต สมจิต ผู้บังคับการโรงเรียนชุมพลทหารเรือ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้แทนสมาคมกีฬา และนักกีฬา ได้มาพร้อมเพรียงณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อร่วมกันถวายความอาลัย ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จสวรรคตสู่สวรรคาลัย จากพระราชดำรัส ที่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้มอบให้ตอนหนึ่งว่า การเล่นใบ สอนให้คนคิดเอง ทำเอง เพราะเมื่อเรา ลงไปเล่นเรือใบแล้ว เรือไม่วิ่ง จะไม่มีใครมาคอยสอน เราต้องคิดเอง ทำเอง ว่าลมมาทางไหน ลมแรงขนาดไหน เราสู้ไหวไหม ถ้าไหวเราก็สู้ แต่ถ้าไม่ไหว เราก็ยังสู้ เรือก็จะคว่ำ ถ้าลมเบา เราจะต้องทำอย่างไร เรือจึงจะวิ่ง แล้วถ้าไม่มีลม เราจะทำอย่างไร เราก็ควรจะนั่งรอสักครู่ให้ลมมา ถ้าเราเล่นเรือเป็น ดูทิศทางลมเป็น ถ้าเราเป็นตัวนี้ เด็กไทยเป็นตัวนี้แล้ว นำมาใช้ในชีวิต นำมาใช้ในกิจการงาน ได้ไม่มีขาดทุน เพราะรู้เทคนิคในการใช้ชีวิต เด็กไทยก็จะรู้จักและเข้าใจในการคิดเองทำเอง จากพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ทรงสอนให้พวกเรามีสติรู้คิด โดยใช้กีฬาเรือใบเป็นเครื่องมือ นอกจากนั้นแล้ว พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถ ในการต่อเรือใบโดยฝีพระหัตถ์จากพระองค์เอง ทั้งยังทรงคิดค้น ออกแบบและสร้างเรือใบด้วยพระองค์เอง จนได้รับการจดสิทธิบัตร เรือใบแบบมดไว้ที่ประเทศอังกฤษ และพระองค์ทรงชนะเลิศในการแข่งขันเรือใบประเภทโอเค ในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
ปรบมือให้กำลังใจพี่ๆเขาได้นะครับน้องๆน้องคนนั้นนั่งอ้าปากเลยค้างเลย มีจูบปืนด้วยนะครับสำหรับชุดนี้เป็นเรียกได้ว่าท่าชุดตรวจอาวุธนะครับ ในการตรวจอาวุธนั้นก็จะเป็น เรียกได้ว่าอาวุธประจำกายเนี่ยเปรียบเสมือน เพื่อนคู่กาย ในยามศึกสงครามยามเข้าสนามรบ สิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับก็คืออาวุธปืน ดังนั้นเราต้องมีการตรวจความพร้อมของอาวุธ ให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา นะครับจะเห็นมีชุดท่าควงปืนไฟไม่นานครับ รวมๆแล้วก็สักสามเดือนได้นะครับ ขึ้นลูกเลื่อนตรวจแล้วยัง มีแล้วเดี๋ยวจะได้ประทับบ่าเตรียมยิง ขึ้นลูกเลื่อนซ้อมร่างกายออกเมื่อกี้ไม่ไม่ได้เตรียมมาครั้งนี้ นะครับตรวจความสะอาดของปืน ปืนสะอาดไหมใส่อะไรเข้าไปในลำกล้องหรือเปล่าครับ ครับควงปืนข้าง ประทับบ่าเตรียมยิง ปลดเซฟขึ้นนก ลั่นไก ปั้ง นะครับ ครั้งนี้ครั้งนี้เราจะไม่ได้ใช้ ลูกปืนในการแสดงนะครับเป็นการแสดงอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เรียกได้ว่า ใช้ความเงียบ อันจบชุดการแสดงแฟนซีดิวในส่วนของการตรวจอาวุธครับ เดี๋ยวในส่วนชุดการแสดงก็จะกลับไป ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์อีกหนึ่งครั้ง หลังจากถวายความเคารพเสร็จแล้วพี่ๆเขาจะกลับมาอีกทีนะครับ